เจริญพรค่ะ โยมชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมธนากรชัยอธิยาคุณครับ
ค่ะ
คือต้องขอแจ้งก่อนว่าตอนแรกที่ผมมาเพราะว่ามาพร้อมกับภรรยา
ค่ะ
แต่คือก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะได้อะไรกลับไปนะครับ
ค่ะ
แต่พอเรามาได้ปฏิบัติธรรมแล้ว3วัน สิ่งที่ผมได้กลับไปมันมากกว่าที่เราคาดหวังไว้ตอนแรกครับผม
อะไรที่ได้มากกว่าที่เราคาดหวังคะ
คือผมทำงานงานที่ผมทำมันต้องใช้ความเครียดตลอดเวลา ทุกวันต้องเครียดตลอดครับ ผมก็พยายามหาทางออกว่าผมจะทำยังไงให้บริหารความเครียดนี้ได้อย่างดี และผมก็มาได้คำตอบที่นี่ครับว่าการบริหารความเครียดแค่เรามีสติเราไม่คิดถึงมัน โดยการ ภาวนาหรือตามที่ท่านพระอาจารย์ได้สอนไว้ในคลาสนะครับ ก็ถ้าฝึกทำบ่อยๆ มันจะช่วยให้เราใจเย็นลง แล้วก็รู้เท่าทันตัวเอง นี่แหละครับสิ่งที่ผมตามหาตอนที่ผมยังไม่ได้มาที่นี่นะครับ ผมอยากแนะนำว่าให้ลองเปิดใจมาสักครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ทุกท่านที่มาจะได้ประโยชน์มากกว่าที่ทุกท่าน หวังไว้อย่างแน่นอนครับผม
เจริญพรค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับ
ครับขอบคุณมากครับ